สวัสดีค่ะ ร้านนครภูไทค่ะ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีเป่าชุดครุยนะคะ ซึ่งทางร้านซัก แล้วก็ลงน้ำยาอาบ แล้วก็มารีดเคลือบเงาเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกขั้นตอนหนึ่งที่จะเก็บงานเนาะก็มาเป่าด้วยไอน้ำนะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ ด้วยเครื่องเป่าไอน้ำเนี่ยค่ะมินิเครื่องเล็กนี้นะคะ ค่อยๆอบเป่าไอ้น้ำไปนะคะ เพราะว่าให้เพิ่มให้สีนะสดขึ้นมาอีกเนาะ หาโบแมนนะคะว่าอันซักแล้วเราสิมาเป่าเลยเราต้องซัก ลง ให้มีความสดความเงา แล้วก็ลงน้ำยาอาบค่ะ นิดนึง แล้วก็มารีดด้วยเคลือบเงาตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็ถึงได้มาเป่าไอ้น้ำเพิ่มความเรียบด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุด ของอัยการหมอหรือชุดอย่างนี้ล่ะ ก็ลักษณะชุดชุดคุยนี่แหละค่ะ ตรงเนี่ยเนี่ยตรงตรงตรงบ่าไหล่นี่นะคะอาจับให้พี่เนี่ยตรงบ่าไหล่นะคะนั่นแหละ ตรงตรงนี้เนี่ย จะเป็นที่แข็งๆนะคะ ซึ่งเตารีดบ่สามารถที่จะลงได้นะ ตรงนี้นะต้องเน้นเป็นว่าเป่าไอ้น้ำนะคะ เนี่ยตรงนี้ ค่ะ ถ้าเตาลงไปเนี่ยคือมันเป็นแข็งๆนะคะ คือจะเกิดความเสียหายเลยค่ะ เนี่ยต้องระวัง เป่าข้างในข้างนอกให้เรียบร้อยนะคะ เป่าห่างๆจ้ะ เอาชุดเอาชุดที่สองมาเป่าวันนี้นะเอาไปแขวนจ้ะ มีอยู่สามชุดนะคะ ทางร้านก็เอามาลงให้เบิ่งนะคะ คลิปที่สามารถ ลงน้ำยาอาบได้ แต่ว่าตัวที่เป็นกำมะหยี่นะคะบ่ได้ลงน้ำยาอาบเนาะ เอาลงปรับผ้านุ่มทางร้านปรับผ้านุ่มนะคะ ลงน้ำยาอาบบ่ได้นะคะ ชิ้นนี้นะปรับผ้านุ่มเนี่ย ที่เป็นกำมะหยี่นี่คือ ขั้นตอนการลงกับสิยากแน่ ตรงที่เป็นกำมะหยี่นี่บ่ให้ถึกน้ำยาอาบเลยนะคะเอากะย่อนแต่ตัวที่เป็นตัวสีดำๆเนี่ยเนาะ พอได้ให้เรียบให้ผ้าสดผ้าเงาขึ้นนะคะ แล้วก็มาเน้นเป่าไอ้น้ำเนาะ ให้ผ้ามีความมันความสดขึ้น หลังจากที่ทางร้านรีดแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีชิ้นว่าตัวได้ย่อนลงได้บ่ได้เฮาก็เลี่ยงๆเอานะคะ ตรงที่เป็นกำมะหยี่นี่ก็บ่ให้ถึกน้ำยาอาบ อาจจะถูกได้เล็กๆน้อยๆเฮาก็เอาปั๊บพนมมาลาดทีหลังก็ได้ค่ะ แต่ตรงดำๆเนี่ยให้เน้นถูกน้ำยาซัก แล้วว่าอาบนิดนึงนะคะ ตรงที่ถูกได้แล้วก็รีดเคลือบเงาเฮาก็ค่อยๆรีด ตรงที่เป็นกำมะหยี่ให้ฟูที่สุดนะคะ พอเป่าไอ้น้ำออกมาก็สวยงามเลยค่ะ มาแนะนำขั้นตอนนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้เบิ่งวิธีเป็นแนวทางที่ทางร้านทำว่าตัวใดทำได้หรือบ่ได้แนวใด เป่าไอ้น้ำออกมาเลยสวยเลยจ้ะ ตรงกำมะหยี่เอาคักๆแน่ จะได้ฟูฟู สีจะได้สดขึ้นมานะคะ ลบรอยยับต่างๆ ทำออกมาเก็บงานเรียบร้อยก็สวยงามนะคะ ตรงปลายแขนเด้อ จกเข้าไปแน่ปลายแขนนะ ที่เป็น เป็นท่วงๆโค้งๆในตรงปลายแขนเนี่ยจ้ะ แขนนั่นแหละ บอดี้รีดเป็นรอยแม่นบะ ค่ะ บอดี้รีดเป็นรอยทับนะคะ คือให้เป็นโค้งๆไว้ตามรูปแบบของชุดครุย เก็บงานด้วยเครื่องเป่าไอน้ำเนี่ยค่ะ เป็น อันนี้เครื่องนี้ก็สำคัญนะคะ ที่เอามาใช้ในงาน ค่ะ ก็จะมีความเรียบความสดค่ะ สีน้ำเงินข้างหน้าเป่าระบะ กับมายี่ข้างหน้านะจ๊ะ ให้เรียบให้ฟูให้คนมันอะไอ ฟูขึ้นมานะคะ ให้ฟูขึ้นมามันจะสวย ตรงนี้ก็ถูกหน้าเตาบ่ได้นะคะ อย่าไปอย่าเอาหน้าเตาไปรีดเด็ดขาดค่ะ ผ้าจะเสียเลย ต้องเลี่ยงรีดได้เฉพาะ ผ้าสีดำนะคะ ที่สุดนะคะ เอามาลงตั้งแต่ตอนซักที่มีความสดความเงา แล้วก็มาลงน้ำยาอาบเลือกบางส่วนนะคะที่ลงได้ แล้วก็มารีดด้วยเคลือบเงา ซึ่งน้ำยาของเราสามารถที่จะพลิกแพลง ใช้ได้กับทุกชุดนะคะ ยกเว้นผ้าขนสัตว์นั่นแหละค่ะ ยกเว้นผ้าขนสัตว์ เป่าออกมาแล้วก็งามงามเลย ช่วงรับปริญญาเขาก็ได้หลายอยู่ได้เนาะ พวกผ้าชุด พวกชุดคุยนะคะ บางทีมาทีละร้อยสองร้อยชิ้น ซึ่งทางร้านของนครภูไทเนี่ย จะทำออกมาได้สวยงามเลยค่ะ แต่ส่วนมากก็จะได้รับงานที่แบบ งานใหญ่ๆแน่ที่เพิ่นไว้วางใจนะคะ แต่ว่า <laughs> ช่วงหลัง ไม่มีงานรับปริญญา ก็เลยหลุยพุทธ ก็ได้มี นานๆนะคะ ที่เพิ่นรับกันพอมีงานเข้ามาแน่ นะตรงกำมะหยี่นั่นแหละค่ะ กำมะหยี่ เป่าไอ้น้ำออกมาเนี่ยผ้าจะสดจะจะมีความงามขึ้นมาแล้วค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญเครื่องเป่าไอ้น้ำตัวนี้ก็ดี ใช้กับงานพวกเสื้อสูทหรือว่า ชุดผ้าคามที่มีความแข็งมานะคะ หลังจากที่เรารีดแล้วนะเราก็มาเป่าลบรอยอีก ผ้ามันจะนิ่มแล้วก็จะเงาจะสดขึ้น กำมะหยี่เราต้องเป่าละลายนะคะเพื่อให้มันร่อนมันเรียบแทนเตารีด มาใช้เครื่องเป่านี่รีดแทนนะคะ งานก็จะมีความงามแล้วก็บ่เสียหายอย่างค่ะ อันนี้ทางร้านก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะว่าวิธีรีดชุดครุยชุดยากๆแบบนี้นะทางร้านเฮ็ดแนวใด เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สงสัยอย่างก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้ค่ะ เป่าออกมาแล้วสีเจ็ดเลยสดเลยงาม ร่อนเรียบ เครื่องเป่าอันนี้นะคะ มีเพื่อนๆเพิ่นถามเข้ามา ถ้าราคาแพงๆก็จะหลายพันเติบค่ะ แต่ราคาถูกสุดก็จะอยู่ระหว่าง พันขึ้นไปนะคะพันห้าพันเจ็ด สองพันหรือถูกสุดที่เคยเห็นก็ประมาณพันสองพันสามนะก็ใช้ได้คือกันค่ะ อ่ะเหลือหมวกเหลือหมวก เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ในในในหมวกนี่ นี่จ้ะเนี่ยหมวกจ้ะ อันนี้เขาเก็บฝุ่นเก็บอย่างได้นะคะ เป่าได้เลย พี่เก็บฝุ่นเก็บอย่างเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดแล้ว อันนี้เอาลงน้ำบ่ได้นะคะ อันนี้เก็บงานความ พวกฝุ่นละอองต่างๆ แล้วเราก็มาเป่าด้วยไอ้น้ำนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปื้อนอย่าง จ้ะข้างบนนั่นแหละค่อยๆเป่าเออ แล้วก็วางไว้มันมีสองชิ้น ทำความสะอาดนะคะ ตรงเล็บเปื้อนก็ค่อยๆเอาแปรงสีฟันคัดออกนิดนึงนะคะ นิดเดียว แล้วก็เก็บฝุ่นละออง อันใช้แนวคัดแนวขูดนี่แหละค่ะ ที่มีฝุ่นมีไอ้ไอ้ความสกปรกที่ติดอยู่นะคะ แล้วก็มาใช้เครื่องเป่าเนี่ยแหละค่ะ เป่าไอ้น้ำให้ผ้างาม ผ้าเรียบสะอาดสดใสขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทางร้านก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพราะเพราะเป็นแนวทางว่าวิธีทำชุดครุยทำแบบใด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ